โอ้โห ที่ถนนพระราม 9 มีศูนย์สุขภาพสัตว์เลี้ยงเปิดใหม่ด้วยล่ะ การตกแต่งและสีสันน่ารักมากๆ นี่ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะว่าเป็นศูนย์สุขภาพสัตว์เลี้ยง ช่วง Vet Talk กับน้องหมอเบนซ์ วันนี้เราชวนคุณมาทำความรู้จักกับอาจารย์เก่ง สัตวแพทย์ที่มีความถนัดทางด้านกายภาพบำบัดและผิวหนัง ที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี และยังเป็นผู้บริหาร HOSPETAL by PRS Center แห่งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเบนนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์สุขภาพสัตว์เลี้ยง HOSPETAL ใช่ไหมคะรบกวนอาจารย์เก่งช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ อ๋อครับ นายสัตวแพทย์นพกฤษจันทิกครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของศูนย์สุขภาพสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
HOSPETAL by PRS Center
ค่ะ
ต้องอธิบายความหน่อยว่าทำไมมันมีคำว่า by PRS Center เพราะว่า
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยที่เนี่ยเราทำเป็นศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ก็คือเราสร้างขึ้นมาสำหรับรักษาเฉพาะ โรคผิวหนังและส่วนของกายภาพ
ค่ะ
แต่พอตอนหลังเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันทำแค่2ศูนย์ตัวนี้ไม่ไหว เราก็เลยขยายขึ้นมานะครับก็เลยกลายเป็นเปลี่ยนจากชื่อศูนย์กายภาพผิวหนัง
อืม
ก็กลายเป็นศูนย์สุขภาพสัตว์เลี้ยงแทน เพื่อเราจะได้ขยายงานที่บริการให้กับเจ้าของสัตว์ คุณพ่อคุณแม่ของ ลูกๆสี่ขาได้นะครับ ให้มันครบวงจรมากขึ้นครับ
ค่ะแล้วตัวทางศูนย์สุขภาพอะค่ะไม่ทราบว่ามี concept หรือว่ามีแนวทางในการรักษาน้องๆยังไงบ้างเหรอคะ
ครับ concept ของเราที่เนี่ยนะครับเราจะยึดเขาเรียกว่า holistic medicine holistic medicine ก็แปลว่าการรักษาแบบองค์รวม สุขภาพดีตั้งแต่ขวบปีแรกนะครับ ทีนี้ในวงจรของ healthcare ไม่ว่าจะเป็นของทางสัตวแพทย์หรือว่าทางของแพทย์คนก็แล้วแต่ มันมีอยู่4เรียกว่า4สาขา 4 เรื่องนะครับ ก็คือส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันสุขภาพ รักษาสุขภาพ แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพ นี่ก็คือ scope ที่เราเอามาทำก็คือพวกนี้จริงๆหมอไม่ได้เป็นคนคิดเอง มันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเอามาเพื่อให้มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้
หนูทราบมาว่าที่นี่คือมีศูนย์สุขภาพที่หลากหลายมากเลยไม่ทราบว่าคุณหมอมีความถนัดทางด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ จริงๆเนี่ยโดยงานหลักๆของผมที่ทำอยู่ก็คือเป็นงานเรื่องของโรคกระดูกกับข้อเรื่องกายภาพเนี่ยเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่พอเราเข้ามาใช้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆการเป็นหมอผ่าตัดเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องผ่าตัดเสมอไปมันอาจจะมีทางเลือกอื่นๆนะครับซึ่งไอ้ส่วนของกายภาพมันก็จะไปอยู่ในส่วนฟื้นฟูรักษาโดยการกายภาพคืออะไรก็คือลดเจ็บลดปวดลดอักเสบลดบวมนะครับหลังจากรักษาโดยกายภาพก็จะไปฟื้นฟูก็คือ
ค่ะ
rehabilitation ให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะครับนี่อันนี้คืองานที่ทำมา
ค่ะ อืม
20 กว่าปี
ว่าเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกและข้อเงี้ยค่ะมีโรคไหนที่คุณหมอพบเจอบ่อยๆบ้างไหมคะ
ถ้าอันดับหนึ่งช่วงนี้เลยก็คือพวกเสื่อมทั้งหลายแหล่นะครับ
ค่ะ
ข้อเสื่อมข้อคือข้อสะโพกกับข้อหัวเข่า โรคข้อสะโพกเสื่อมตัวนี้เป็นโรคที่เกิดจากกรรมพันธุ์นะครับเรามักจะเจอว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษอะสมัยก่อนโรคพวกนี้มันจะเจอเฉพาะแค่สุนัขบางพันธุ์เท่านั้นเองนะครับโดยเฉพาะพันธุ์ใหญ่ๆแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เจอว่าโรคพวกนี้มันเริ่มลามมาที่สุนัขพันธุ์เล็กและโดยเฉพาะพันธุ์ไหนที่เป็นที่ยอดนิยมที่เลี้ยงกันอยู่ก็จะมีบางพันธุ์ที่สมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงนะครับแล้วไม่เจอโรคนี้ไม่เป็นเลยนะหูสะโพกดีเข่าดีอะไรพวกนี้เลยหมอมักจะบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่อย่างน้อยรางวัลที่3นะครับนั่นแปลว่าอะไรการจะถูกหวยรางวัลที่3นี่มันยากเนาะถูกไหมฮะอีกอันนึงก็คือเกี่ยวกับหัวเข่าโดยเฉพาะกระดูกสะบ้านะครับซึ่งจะเจอเยอะมากกับสุนัขโดยเฉพาะพวกพันธุ์เล็กๆทั้งหลายแหล่พวกนี้ก็มีส่วนจากกรรมพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ก่อนที่จะไปทำอะไรหรือก่อนที่จะไปผ่าตัดหรือหมอมักจะอธิบายว่าเรารักษาจากเบาไปหาหนักเบาไปหาหนักก็คืออะไรการให้กินยาบางอย่างการให้กินสารอาหารบางอย่างเพื่อบำรุงเรื่องข้อนะครับเพื่อน้ำเพิ่มน้ำไขข้อเพื่อลดการอักเสบหรือแก้ปวดนะครับหลังจากกินยาแล้วเราก็มาฟื้นฟูเหมือนกันนะครับฟื้นฟูโดยการทำไงทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงจุดประสงค์ของการรักษาหรือเป้าหมายการรักษาก็คือว่าเราพยายามให้เขามีชีวิตคุณภาพชีวิตได้ดีจนกระทั่งถึงวัยอายุปกติยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าไม่ได้ทำให้หายแต่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับและนี่ก็คือ 2-3 โรคที่เป็นโรคยอดนิยมในสาขาของกระดูกและข้อนะครับ
ไม่ทราบว่ามีแนวทางป้องกันหรือว่าวิธีการใดที่จะช่วยชะลอการเกิดได้ไหมคะ
ปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้โรคข้อเสื่อมไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็แล้วแต่ที่เป็นมากขึ้นคือน้ำหนักตัวที่ไม่สมดุลหนึ่งก็คือควบคุมเรื่องอาหารทำยังไงถึงจะให้สุนัขกินอาหารที่มีประโยชน์มากที่สุดภายใต้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับก็คือปริมาณกับคุณค่าต้องไปด้วยกันแล้วก็จำนวนมื้อที่เหมาะสมเอาง่ายๆ2การออกกำลังถ้าสมมุติว่าเขายังไม่เป็นไม่มีอาการพวกข้อเสื่อมคุณออกกำลังได้ตามสบายแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณหมอตรวจแล้วแล้วคุณหมอบอกว่าเอ้ยมันมีปัญหาเรื่องตรงนี้คุณต้องจำกัดการออกกำลังทันทีก่อนที่จะไปออกกำลังกายก็ต้องมาตรวจก่อนว่าสุนัขของเราเนี่ยออกกำลังกายแบบไหนดีมันก็ถึงมีการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งที่การใช้น้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเช่นการว่ายน้ำเดินสายพานใต้น้ำพอเขาลงไปในน้ำพอเขาได้ขยับได้อะไรก็เอ้ยไม่เจ็บนี่หว่าพอไม่เจ็บปุ๊บเขาก็กล้ามเนื้อก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและตัวกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะช่วยประคองสะโพกที่มันหลวมได้นะครับดังนั้นหมายความว่าต้องผ่านการตรวจจากแพทย์ก่อน
ได้ข้อมูลและความรู้แน่นขนาดนี้ เหล่าทาสรีบไปซื้อของให้เจ้านายที่บ้านกันด่วนๆเลยจ้า เพราะ Jerhigh Meats at Meal Holistic เป็นอาหารสุนัขเม็ดนุ่มเกรดซูเปอร์พรีเมียมที่มีทั้งความหอม อร่อย ครบถ้วนของคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะกับสุนัขทุกสายพันธุ์ โดยเฉพาะสุนัขที่ทานยาก มีให้เลือกหลายสูตร ตามความชอบของเจ้านายที่บ้านเลยนะ รับรองติดใจอย่างแน่นอน เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราให้อาจารย์เก่ง พาทัวร์ศูนย์สุขภาพสัตว์เลี้ยงแห่งนี้ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ส่วนที่เราอยู่กันตรงนี้คือโถงของ
ค่ะ
Lobby Area นะครับส่วนของต้อนรับนะครับนี่ก็คือเป็นงานของเวชระเบียนเป็นระบบของ
อืม
Appointment นะครับเราเรียกว่าเป็น Excellent Appointment Service นะครับเราสามารถการันตีกับท่านเจ้าของสุนัขได้ว่าสมมุติว่านัด 10 โมงบวกลบที่นี่ไม่เคยเกิน 5 นาทีแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีท่านเจ้าของสัตว์ท่านไหนที่ walk in เข้ามาโดยที่ไม่ได้นัดเวชระเบียนจะทำหน้าที่เป็นเลขาให้กับท่านเจ้าของสัตว์คือ 1เขาจะดูเวลาว่างหรืออันที่2เขาก็จะดูว่ามีช่วงไหนที่แพทย์ได้หรือเปล่าหรือถ้าแพทย์ท่านไหนว่างก็จะมาตรวจให้เลยซึ่งทุกคนก็ happy เพราะว่ามีเวลาของตัวเองนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
Hospital มันคือการสมาร์ท3คำนะครับคำแรกคือ
ค่ะ
Hotel เราอยากให้เขารู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้าน ตัวที่2ก็มาจากคำว่า Pet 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 ก็แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับส่วนที่3ก็คือ Hospital ที่แปลว่าโรงพยาบาลก็คือเราเอาโรงแรมสัตว์เลี้ยงแล้วก็โรงพยาบาลมารวมกันว่านี่คือคอนเซปต์ของที่นี่ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่อันนี้เป็นขนมสมมติคนไหนที่แบบวันนี้มาเดินสายพานดี
ค่ะ
ขยันขันแข็งเราก็จะมีเป็น reward รางวัลให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นคอกที่สำหรับ drop หรือรับฝากอย่างเช่นพอเข้ามาทำกิจกรรมเสร็จนะครับคุณพ่อคุณแม่ยังไม่มารับเราก็จะมาอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นคอกของแมวและที่นี่ตรงนี้จะเห็นอันหนึ่งเห็นไหมฮะข้างบนนี้จะเป็นแมวคือถ้าแมวอยู่อ่ะมันจะมาโชว์พุงตรงนี้
ค่ะ โอ้
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็จะทำออกแบบไว้ก็เป็นเก๋ๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องตรวจนะครับที่นี่ห้องตรวจชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องตรวจเกี่ยวกับโซนน้ำโซนธาราบำบัดนะครับหรือว่ากรณีที่มี
ยน่ารักจังเลยค่ะ
emergency ระบบของที่นี่เราใช้ระบบซอฟต์แวร์นะครับลายมือหมอเขาบอกว่าบางทีเขียนยึกๆเนี่ยหมออ่านออกนะแต่คนทั้งโลกอ่านไม่ออกถูกไหมครับเราก็แก้ปัญหาโดยการใช้ระบบเก็บข้อมูลตรงนี้
ค่ะ
งั้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผลการตรวจยา เรื่องของห้องแลบต่างๆผลเลือดเอ็กซเรย์จะอยู่ในนี้หมดนะครับแต่นี้จะให้หมอเขียนหนังสือเขียนไม่ค่อยเป็นแล้วนะมันจิ้มอย่างเดียว
ที่นี่นอกจากให้บริการรักษาโรคทั่วไปแล้ว ยังมีโซน grooming ให้บริการอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการตัดขนทั่วไป หรือจะให้ออกแบบทรงใหม่ให้เข้ากับบุคลิกก็ไม่ใช่ปัญหาที่นี่จัดให้คุณได้
และตรงนี้ก็จะเป็นคอกที่สำหรับ ฝากน้องหมาน้องแมวที่ผู้ปกครองยังไม่มารับที่นี่จะไม่ใช้กรงเพราะว่าหมาไม่ได้ติดคุก ชั้น2เนี่ยจะเป็นโซนของการรักษา
ค่ะ
เน้นหนักเรื่องรักษาพยาบาลจะมาอยู่ชั้น2ทั้งหมดนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เป็นห้องตรวจพิเศษครับอยากให้ดูตรงนี้ตรงนี้มีกล้องจุลทรรศน์เวลาที่สมมุติตรวจแล้วก็เจออย่างเช่นตรวจเซลล์ตรวจอะไรก็แล้วแต่เราจะขึ้นจอทันทีเพื่อให้เจ้าของเห็นว่าอ๋อสุนัขเขามีปัญหาอะไรดังนั้นเนี่ยถ้าทำให้เข้าใจตั้งแต่ต้นเข้าใจในถูกทางผลการรักษาก็จะดีขึ้น
ค่ะห้องนี้คือห้องอะไรนะคะ
ห้องนี้คือห้องทรีทเมนต์ห้องทำหัตถการเจาะช่องอกเจาะปอดหรือว่าบางทีต้องมีการเจาะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับเราจะทำที่ห้องนี้นะครับเราก็จะมีโต๊ะตะแกรงที่สามารถที่จะล้างตัวล้างแผลอะไรที่ห้องนี้ได้เลยแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์แลบเบื้องต้นพื้นฐานตรงนี้รวมแม้กระทั่ง
ค่ะ
เราจะมีชุดอันนี้เราเรียกว่าชุดฉุกเฉินนะครับชุด emergency kit อันนี้คือชุดกู้ชีวิตอุปกรณ์สอดท่อนะครับ
ค่ะ
ที่ใช้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เตรียมไว้สำหรับที่เวลาฉุกเฉินปุ๊บสามารถจะทำงานได้เลย ส่วนห้องนี้ จะเป็นห้องกายภาพ
ค่ะ
นะครับเป็นห้องกายภาพเตียงนี้ไม่ใช่เตียงที่พนักงานมานอนนะครับเตียงนี้สำหรับสุนัขตัวใหญ่ส่วนเตียงตัวนั้นก็สำหรับสุนัขเล็กเราก็จะมีเครื่องมือกายภาพอยู่2เครื่องมือหลักๆตรงนี้นะครับเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง
ค่ะ
การใช้ไฟฟ้าเพื่อในการรักษาส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ก็คืออัลตราซาวด์ส่วนเครื่องนี้ก็คือเครื่องเลเซอร์อัลตราซาวด์คือพลังงานเสียงเลเซอร์คือพลังงานแสง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาพลังงานแสงมันใส่ผ่านเนื้อเยื่อต่างๆสมมุติว่าเราปวดตรงนิ้วนะครับนิ้วเจ็บเราก็จะมีเลเซอร์ที่แบบเป็น pen laser พอเข้าไปถึงตำแหน่งตัวนี้ผ่านผิวหนังผ่านกล้ามเนื้อผ่านไขมันตรงนั้นไปถึงตรงเซลล์ที่มันบาดเจ็บก็เหมือนไปชาร์จไฟชาร์จพลังงานมาโดยตรงไอ้เซลล์พวกนี้เขาก็เรียกว่ามัน
อืม
refresh ขึ้นมาใหม่นะครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะง่ายๆก็คือเราเคยเห็นต้นหญ้าถูกก้อนหินทับไหมเวลาเปิดมามันเป็นสีเหลืองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้แสงแดดแต่พอได้แสงแดดสักแป๊บหนึ่งมันขึ้นมาเขียวใหม่
ค่ะ
หลักการคล้ายๆกันแบบนั้นนะครับและนี่คือส่วนของเลเซอร์
สำหรับห้องนี้คือห้องอะไรนะคะ
ห้องนี้ก็คือห้องเอ็กซเรย์นะครับก็เป็นห้องพื้นฐานที่สถานพยาบาลสัตว์ต้องมีนะครับเพราะว่าบางครั้งการตรวจจากภายนอกมองไม่เห็นมันต้องมองทะลุเข้าไปข้างในถูกไหมครับแต่เอ็กซเรย์ก็มีข้อจำกัดก็คือเอ็กซเรย์เนี่ยมันไม่สามารถจะดูในเชิงลึกได้เราก็อาจจะใช้ภาพวินิจฉัยอีกแบบหนึ่งก็คืออัลตราซาวด์อย่างที่บอกคือยิงคลื่นเสียงต่อไปแล้วมาสะท้อนมันก็จะเห็นลักษณะของรอยโรคต่างๆนะครับซึ่งเอ็กซเรย์มันจะเห็นเป็นเหมือนภาพนิ่งเท่านั้นเองแต่อัลตราซาวด์ก็จะมองเห็นว่ามีก้อนมีปูดมีโปนมีอะไรตรงไหนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในการช่วยวินิจฉัยของแพทย์นะครับ
ห้องเอ็กซเรย์ ค่ะ ค่ะ เห็นที่นี่ตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะคุณหมอไม่ทราบว่ารูปพวกนี้คือมีความหมายหรือมีอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อ ทั้ง4ตัวเนี่ยเรียกว่า4สหายอันนี้คือ brand character ของ Hospital นะครับตัวแรกอันนี้ชื่อคุณลุงวีโก้คือคุณลุงวีโก้เนี่ยเป็นสุนัขโกลเด้นของผมเองอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็น brand ambassador เก่าของเราที่นี่คือคุณลุงวีโก้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของความเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นคนที่ friendly ส่วนรายที่2เนี่ยเราชื่อว่านมข้นเขาเป็นสุนัขพันธุ์ชิวาว่าสีขาวนะครับ
ค่ะ
เขาจะเป็นตัวแทนของความ smart ความคล่องแคล่วเวลาที่เรามีกิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะเอานมข้นเข้ามา
ค่ะ อืม
เป็น brand ambassador ของกิจกรรมนั้นๆนะครับตัวที่3เดี๋ยวผมเลยไปตัวแมวก่อนนะครับแมวตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นแมวชื่อว่าไอ้ซับ คุณพ่อผมเองวันหนึ่งเดินออกจากตัวบ้านนะชายคาบ้านปรากฏว่ามีอะไรตกอยู่กับพื้นนะครับเห็นตัวเล็กๆแค่นี้แค่นี้เองนะฮะแค่นี้เองนึกว่าลูกหนู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะนึกว่าลูกหนูพอดูอ้าวไม่ใช่เป็นลูกแมวเราก็เลยเลี้ยงตั้งแต่อายุไม่ถึง5วันเดียนะครับแล้วก็พวกทีมพี่ๆสตาฟที่นี่ก็ป้อนนมป้อนอาหารจนกระทั่งตอนนี้โตเป็นหนุ่มใหญ่เรามีความรู้สึกว่าเราทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดความรู้วิชาการอะไรทั้งอย่างเพื่อให้เขาอยู่รอดปลอดภัยเพราะฉะนั้นเวลาที่มีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องของความรู้วิชาการหรืออะไรเงี้ยครับเราจะเอาไอ้ซับเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
brand ambassador นะครับส่วนตัวสุดท้ายที่ข้ามไปก็คืออะไรตัวนี้ชื่อบูบู
บูบู
ครับบูบูนี้ไม่มีตัวตน เป็น image ขึ้นมาแต่ดูหน้าตาบูบูอ่ะหน้าตามันบูบูจริงๆนะคืออธิบายไม่ถูกอ่ะบูบูมันจะเป็นลักษณะของความบื้อๆอ่องๆอ่ะทั้งหลายแหละเราจะใช้บูบูเป็น brand ambassador อย่างเช่นสุนัขที่แบบบางทีมันยิ้มหรือว่าอะไรเงี้ยครับเราก็จะเอาตัวบูบูเพราะฉะนั้นนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
brand character ของที่นี่เขาก็จะแบ่งหน้าที่กันไปว่าคนนี้ทำหน้าที่อะไรยังไง
อันนี้ที่โชว์อยู่กับน้องตุ๊กตานี่คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ อันนี้คือสนับเข่าครับเวลาที่เราปวดหัวเข่าใช่ไหมหรือเราปวดข้อมือเราก็จะมีสนับพวกนี้เป็น brace
ค่ะ
ใส่นะครับกรณีที่ก่อนที่จะผ่าตัดอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องหัวเข่าอักเสบหัวเข่าบวมเราก็จะให้ใส่สนับนี้ไว้นะครับหรือว่าหลังจากผ่าตัดก็จะใส่เป็นตัว support ไว้เพื่อไม่ให้ไอตัวข้อหรือว่าเอ็นเทียมทั้งหลายแหล่ที่หมอใส่ไปเนี่ยมันมีการขยับเขยื้อนนะครับแล้วก็การใส่เนี่ยจะใส่ได้ตลอดเวลายกเว้นตอนนอนก็ค่อยถอดเวลาสุนัขใส่ก็จะเห็นว่าเขาใส่แล้วเขาสามารถเดินได้ตามปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นภูมิใจที่มันเป็น Product อันหนึ่งของคนไทยที่เราสามารถคิดขึ้นมาแล้วก็เราหาโรงงานในประเทศไทยทำได้
สำหรับชั้น 3 จะเป็นในส่วนของห้องพักสัตว์ป่วยใน ที่มีให้บริการมากกว่า 50 ห้อง มีคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิด ห้องพักถูกแบ่งออกเป็น 3 แบบได้แก่ ห้อง VVIP เป็นห้องที่เจ้าของสัตว์สามารถมาพักกับสัตว์ป่วยได้เลย เพื่อเป็นการดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ห่างไกลกัน และในห้องยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว ห้อง VIP เป็นห้องที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อย เจ้าของสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกับสัตว์เลี้ยงได้ตลอด และช่วงนี้ใครที่ work from home ก็สามารถหอบงานมาทำที่นี่ได้เลย ได้ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกันแบบสุดๆไปเลย และห้องพักสัตว์เลี้ยงทั่วไป ซึ่งแยกระหว่างสุนัขกับแมวออกจากกัน ห้องพักแต่ละห้องนั้นจะใช้เป็นกระจกนิรภัยแทนกรงเพื่อความปลอดภัยและความสะอาดสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ
ส่วนนี้คือส่วนของสุนัขละนะครับเราจะแยกระหว่างสุนัขกับแมวนะครับแล้วก็จะมีสิ่งปูรองมีอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ตัวกระจกนี่ก็เหมือนกันนะครับทีนี้เราก็จะมีตัวนี้คือ
ค่ะ
pipeline นะครับที่สมมุติว่าสุนัขตัวไหนที่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนหรือพ่นยานะครับเราก็จะทำแบบดึงได้ซึ่งสามารถจะใช้ได้ทุกกรงที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนของกรงสุนัขโตกับสุนัขเล็กนะครับซึ่งอยู่ทางนู้นนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูส่วนสุดท้ายของเราก็คือส่วนของห้องผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะให้ขึ้นไปดูดาดฟ้าข้างบนนะครับ
ค่ะ ค่ะส่วนนี้คือห้องผ่าตัดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับในส่วนแรกที่เรามาอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือส่วนของเราเรียกว่าเป็นส่วนในการเตรียมตัวสัตว์ป่วยวางยานะครับแล้วก็ทำการทำความสะอาดตัวสัตว์โกนขนโกนอะไรทุกอย่างพอเราเสร็จจากตรงนี้ปั๊บเราก็จะเข้าไปส่วนไหนนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาส่วนไหนเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่คือส่วนของผ่าตัดจริงๆแล้วนะครับจะกรีดเปิดอะไรอยู่ในห้องนี้นะครับลักษณะของห้องผ่าตัดเนี่ยนะครับก็คือเราอาจจะไม่ใช่ห้องผ่าตัดที่ไฮโซที่สุดเพียงแต่ว่าเราก็มั่นใจในระบบของการทำความสะอาดนะครับแล้วก็ส่วนที่เราเห็นนี่คืออุปกรณ์ต่างๆของการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นเครื่องดมยาสลบเครื่องช่วยหายใจนะครับและที่สำคัญก็คือตัวนี้คือตัวมอนิเตอร์การที่เรามีเครื่องมอนิเตอร์นะครับมันจะตรวจพวกสัญญาณชีพเคยเห็นที่เป็นกราฟอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับมันจะดูทั้งการหายใจหัวใจระดับออกซิเจนระดับคาร์บอนไดออกไซด์มันเปรียบเสมือนกับเวลาเราขับรถตอนกลางคืนแล้วเราเปิดไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมอนิเตอร์เลยมันเท่ากับขับรถปิดไฟมันอันตรายแต่สุดท้ายครับมั่นใจนะครับว่าไม่มีคุณหมอที่ไหนอยากให้คนไข้หรือสัตว์ป่วยเขาเสียชีวิตในห้องผ่าตัดเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
station สุดท้ายขึ้นไปดูบนดาดฟ้าชมวิวกันนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ในเราเรียกว่า Rooftop Bar ตรงนี้เราจะจัดกิจกรรมหลายอย่างนะครับเราก็จะมีการสัมมนาการอบรมนะครับ
ค่ะ
ให้สุนัขมาวิ่งเล่นนะครับรวมทั้งแม้กระทั่ง เจ้าของหรือสุนัขที่ไม่ได้มารักษาที่นี่นะอยากเข้ามาใช้บริการที่นี่ก็มาใช้ได้เลยเราขออย่างเดียวคือเวลาน้องหมาเขาทำธุระก็แค่เอาถุงเก็บนะครับแค่นั้นเองนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอื่นๆเราก็ยินดีให้เข้ามาใช้บริการ
แล้วอีกหนึ่งโซนที่จะทำให้เจ้าสี่ขาสุขภาพดีก็คือ โซนธาราบำบัด เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ และสายพานเดินใต้น้ำ
ข้อดีของไอ้ตู้เดินสายพานใต้น้ำเนี่ยอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเราสามารถปรับ speed ได้ในช่วงต้นประมาณสัก3นาทีเราจะเรียกว่า warm up speed ช้าๆไปก่อนนะครับ10นาทีเราก็จะ burn burn ก็คือให้เดินเร็วเลยแล้วก็ cool down 2นาทีสุดท้ายก็ประมาณ15นาทีแค่15นาทีเนี่ยสุนัขบางตัวเหนื่อยนะฮะกลับไปบ้านนี่นอนสลบเลยนะครับ ปกติเนี่ยความถี่ในการเดินเนี่ยเราจะให้เดินสัปดาห์ละ2ครั้งคูณ4สัปดาห์นะครับก็คือ8ครั้งแล้วก็เราก็จะมาประเมินอีกทีหนึ่งว่ากล้ามเนื้อมันขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเป็นในทางที่ดีงั้นการรักษาในทางสัตวแพทย์ทั้งหมดคือให้มันหายแต่ถ้าเกิดโรคไหนไม่หายก็ต้องทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงผู้เลี้ยงหรือเจ้าของที่ตอนนี้กำลังเลี้ยงสัตว์อยู่
ได้ฮะ ให้คุณตอบคำถามตัวเอง2คำถามคำถามแรกก็คือ do the best thing ตอบตัวเองว่าเราทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาหรือยัง2ก็คือ fighting well เราสู้เพื่อเขาหรือยังเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยบางทีมีความรู้สึกว่าหมอให้ยาไปบางทีก็ขี้เกียจป้อนมันก็ไม่ได้หวังผลของการรักษาดังนั้นเนี่ยคำว่า fighting well ก็คือไม่มีใครที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านได้ดีที่สุดเท่าตัวท่านเองนะครับ
รู้สึกมันเป็นครอบครัว
ครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะวันนี้ก็เป็นกับอาจารย์เก่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ